สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRR Channel ด้วยครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามากินตำบักหุ่งด้วยครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ น้องขวัญค่ะ
อ่า พี่น้องมาครับผักบ่มีเลยครับพี่น้องนี่ของแก่ครับสำนีพี่น้องเนาะมาครับแซ่บๆเหมือนกันครับผม อันนี้บ่ได้ใส่พริกหลายพี่น้องย่านเผ็ดแห้ง อื้อหือ ใส่มือจังแซ่บเนาะ
ฮักให้หน่อยฮักไม่ได้
อืม
อย่างนี้เอาขึ้นกัน
นี่ก็ ตำเองครับพี่น้อง แซ่บบ่
แบบอยู่ กรอบนำ
บรรยากาศครึ้มเบิดมื้อเนาะ เมื่อวานตกหนักแฮงพี่น้อง กินหมูกระทะ ฝนไล่ดาก เมื่อคืนก็ตก ตกดีมากบรรยากาศเนาะ <laughs> มา
โอ้มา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 พี่มานั่งตักมา
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
คุณ สวัสดีค่ะอ้าสวัสดีค่ะ
น้องน้ำมนต์นะคะ
ขี้ดื้อครับ
จอมขี้กวนอะ จอมขี้กวน no no นี่
อืม
อย่าเตะ อ่ะไป บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะน้ำมันขอไปเดินเล่นก่อนนะคะ
อืม
ไปค่ะ ห้ามเล่นกัน คุณน้ำมนต์เล่นไม่ได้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  เฮ้ย
อืม <laughs> ไปเลย ไปเลย
No. เต๊ะ ห้ามมากวนกล้อง
มาแล้วพี่น้อง <laughs> มาทางนี้ สวัสดีค่ะ นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
<laughs> เออพ่อพ่อ อืม นั่งลงเด้อ นั่งลง นั่งเออนั่งไว้เออ
เว้ย
อืม อืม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  ยองยอง
ไป
ย่านย่านย่าน ตัวพี่น้อง ยอง ยองยอง เออ เอาไปทางไปทางนอก <laughs> กวนครับพี่น้อง
พามันตายก่อน
อืมลม
สายจอมกวนมาอีกแล้ว ลูกค้าขึ้น กรอบๆนะคะ
อืม พอยัง คำใหญ่ๆ อืม อืมกัดถึงพริก เอาคำสุดท้าย ให้ท่านผู้ชม อืม โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องเอาบรรยากาศยามแลง มาฝากนิดนึง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ